ช่วงทำตามตวง สนับสนุนโดย น้ำยาเช็ดกระจก King Stella
ช่วงทำตามตวงวันนี้ค่ะ มาดามตวงมีเมนูถูกใจชาวเหนือแล้วก็ถูกใจหลายๆภาคเลยนะคะก็คือขนมจีนน้ำเงี้ยวค่ะก็จะประกอบด้วยดอกงิ้วค่ะเป็นดอกของต้นนุ่นค่ะหรืออีกชื่อหนึ่งเรียกได้ว่าขนมจีนน้ำงิ้วนั่นเองค่ะขั้นตอนแรกเลยค่ะใช้กระดูกหมูอ่อนค่ะคุณผู้ชมเพราะว่ามีเนื้อมากเราก็จะเคี่ยวซี่โครงหมูนี่แหละค่ะในน้ำให้พอเปื่อยพร้อมกับต้มดอกงิ้วลงไปค่ะในส่วนของพริกแกงค่ะคุณผู้ชมก็จะมีพริกชี้ฟ้าแห้งแบบนี้ค่ะเราแช่น้ำค่ะแล้วก็จะเอามาตำค่ะตะไคร้ซอยค่ะข่าซอยค่ะรากผักชีค่ะหลังจากที่เราตำพริกแล้วก็เครื่องต่างๆเนี่ยให้พอได้หยาบๆเราก็จะใส่กระเทียมค่ะกะปิค่ะหอมแดงค่ะแล้วก็ตรงนี้ค่ะความหอมของขนมจีนน้ำเงี้ยวค่ะเกิดขึ้นจากลูกผักชีคั่วกับถั่วเน่าย่างค่ะแผ่นถั่วเน่าเนี่ยแหละค่ะเขาทำด้วยถั่วเหลืองค่ะแล้วก็เอาไปตากจนแห้งนะคะเราไปย่างแล้วก็มาป่นค่ะเช่นเดียวกันกับลูกผักชีค่ะเอามาคั่วค่ะแล้วก็มาป่นค่ะเราใส่ลงไปเลยค่ะแล้วก็ตำให้เข้ากันนะคะและในขณะที่ซี่โครงหมูอ่อนของเราค่ะเคี่ยวได้สักครู่นึงค่ะเราก็จะใส่ดอกงิ้วลงไปค่ะดอกงิ้วเนี่ยจริงๆแล้วมันมาเป็นแห้งๆนะคุณผู้ชมแล้วก็เราแช่น้ำข้ามคืนไว้ค่ะต้มไปพร้อมกับซี่โครงหมูเรานี่แหละค่ะประมาณ สิบห้า นาทีค่ะดอกงิ้วก็จะสุกในขณะที่ซี่โครงหมูเราก็จะเปื่อยพร้อมที่จะใส่เครื่องปรุงอื่นๆแล้วค่ะในระหว่างที่เราต้มซี่โครงหมูกับดอกงิ้วนะคะตอนนี้ค่ะเราก็จะมาผัดพริกแกงกับหมูสับค่ะคั่วให้หอมหอมเลยค่ะใส่หมูสับลงไปผัดกับพริกแกงแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราหั่นมะเขือเทศใส่ลงไปเลยค่ะมะเขือเทศเราใช้มะเขือเทศสีดานะคะให้ความเปรี้ยวกลมกล่อมค่ะความจริงแล้วเนี่ยขนมจีนน้ำเงี้ยวแบบนี้นะคะคุณผู้ชมในแต่ละจังหวัดเนี่ยก็จะมีสูตรเด็ดของแต่ละจังหวัดเองนะคะก็อาจจะผิดเพี้ยนไปบ้างแต่ว่ายังไง Madame Tuang เนี่ยก็ไม่ใช่คนเหนือนะคุณผู้ชมต้องยอมรับเลยแต่ก็ทำด้วยหัวใจรักอาหารเหนือละค่ะแล้วก็จะปรุงรสค่ะด้วยน้ำปลาค่ะเกลือเล็กน้อยค่ะน้ำตาลเล็กน้อยค่ะเราผัดให้พอเข้ากันค่ะแล้วก็เดี๋ยวเราไปเทใส่ในน้ำซุปซี่โครงหมูที่เตรียมเอาไว้ค่ะเอาละค่ะตอนนี้เนี่ยซี่โครงหมูเราสุกไปแล้วก็เปื่อยไปประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะเราจะเอาเครื่องที่ผัดค่ะเทรวมกันเลยค่ะในระหว่างนี้เราก็หั่นเลือดไก่เตรียมไว้ได้เลยค่ะคุณผู้ชมเลือดไก่จริงๆเนี่ยเขาสุกแล้วนะคะเราก็แค่ใส่ลงไปพอเดือดอีกครั้งก็เป็นอันเสร็จพิธีค่ะเอาละค่ะตอนนี้เนี่ยทุกอย่างก็น่าจะพร้อมทานได้แล้วค่ะชิมรสดูอีกครั้งค่ะหลังจากนั้นใส่เลือดไก่ลงไปเลยค่ะโอ้โห น่าทานจริงๆค่ะวันนี้ Madame Tuang ฮื้อขนมจีนน้ำเงี้ยวล่ำแต่แต่เจ้า เหมือนไหมล่ะ และอันนี้นะคะเราก็จะตักเสิร์ฟคู่กับขนมจีนค่ะ แล้วก็ผักกาดดองถั่วงอกค่ะ แล้วก็โรยด้วยกระเทียมเจียวค่ะ แล้วก็ที่แซ่บเพิ่มอีกระดับหนึ่งค่ะ คือพริกน้ำมันค่ะทำง่ายๆค่ะ ใช้พริกป่นแล้วก็น้ำมันร้อนๆค่ะ เทลงไปในพริกป่นค่ะ แล้วก็เวลาทานค่ะ บีบมะนาวอีกเล็กน้อยค่ะ รับรองอร่อยค่ะ เมนูนี้ลองทำตามตวงดูนะคะทำกินก็ง่ายทำขายก็รวยรับรอง work เจ้าลำแต่แต่ค่ะ เอ้ยลำแต่แต่เจ้า แม่แล้วเวลาวันนี้นะคะ หมดไปไวจริงๆกับเวลาที่สั้นเหลือเกินค่ะคุณผู้ชมค่ะ และสัปดาห์หน้าค่ะ มาดามตวงก็จะเอาเมนูมาฝากกันอีกนะคะ และระหว่างสัปดาห์ค่ะคุณผู้ชมสามารถติดต่อมาดามตวงได้ผ่านทาง Facebook หรือ Instagram มาดามตวงค่ะ หรือว่าดูสูตรอาหารนะคะ ผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท มาดามตวง ดอท คอม ค่ะ และก่อนจะปิดครัววันนี้ค่ะ เราต้องทำครัวให้สะอาดแล้วก็มีกลิ่นหอมนะคะ โอ้โห อันนี้เนี่ย สำคัญมากๆเลยค่ะ อืม วันนี้กลิ่นส้มเลยค่ะ ขอให้คุณผู้ชมมีชีวิตแบบ work work พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ Work work รายการมาดามตวงฟู้ดเวิร์กวันพุธที่ ยี่สิบ พฤษภาคม เวลา สิบโมงครึ่ง ช่วงมาตามตวงเปิดซิงห้องอาหาร Latest Recipe ห้องอาหารนานาชาติแบบไม่ธรรมดา ช่วงอร่อยแบบตวง เต้นจนครัวพังไปกับ Princess of Dance Grand the Star พร้อมขนมเค้กสุดอร่อย เค้กแครอทช่วงทำตามตวง ซีดปากด้วยความเผ็ดร้อนไปกับก๋วยเตี๋ยวทูน่าผัดขี้เมา ทั้งหมดนี้ในรายการมาดามตวงฟู้ดเวิร์ก มาดามตวงฟู้ดเวิร์ก